<laughs> สวยลูกสวย เข้ามาเหนียวเหนียวอย่าทำสวยนะลูกเหนียวเอ้ยอย่าทำสวยนะลูก <laughs> สวยมาเล่นหางเฉยๆ ให้สวยเล่นหางเหรอคะลูก สวยจ้าอยากเล่นหางเหรอคะ เอ้ย เล่นหางเขา ทำท่าดูทำท่า <laughs> เก่งนะเดี๋ยวนี้เดินเก่งนะเขาอ่ะ เดินเก่งมากเลยนะ ดูทำดูทำ เหนียว เหนียวให้สวยเล่นด้วยลูก ให้สวยเล่นขาหน่อย เหนียวครับ <laughs> แล้วไปโดดใส่เขาทำไมอ่ะลูกฮะ โอ้ย มันเก่งของแม่เนี่ย ดูว่าทำ งัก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  มันเป็นงัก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  มันเป็นจะอัก จังซี่มันต้องถอน สะกิดจับหน่อย จับหน่อย จับนิดนึงขอจับนิดนึงเหนียว ขอสวยจับนิดนึง นิดเดียว นิดเดียว อ่ะลุกขึ้นมาใหม่ลุกขึ้นมาใหม่มาจับนิดนึง นิดนึง ขอจับหน่อยนิดนึง ลุกขึ้นใหม่ลุกขึ้นใหม่ ลุกขึ้นใหม่ จับหน่อยนะ สวยจะทำอะไร <laughs> สวยจะกัดขาเขาเหรอฮะ จะกัดขาเขาเหรอ จะทำจะทำ อ้าปากตามแม่ก็อ้าปากตามเลย ลุกขึ้นลุกขึ้น ขึ้นขึ้น แล้วตกลงจะได้สักทีไหมเนี่ยฮะจะได้กัดขาเขาสักทีไหม อะไรของสวยอะไรของก็สวยเนี่ยฮะอะไร อะไรของก็ <laughs> เออมีสะบัด อะไรลูก ฮะ โอ้ยเล่นกับเขาเนี่ยเล่นแรงเรานั่นเห็นไหมเนี่ยร้ายนะเราอะร้ายนะ ร้ายนะข้าวสวยนี่ร้ายนะคะ ร้ายมากๆเลยนะเนี่ยคนเนี้ย ยายคนเนี้ย อืม อืม ร้ายจริงๆเขาอะดูเขาทำดูเขาทำ ดูเขาทำ อย่าลูกอย่าทำข้าวสวยลูกข้าวสวยอยากเล่นเฉยๆลูก ข้าวสวยเล่นเฉยๆนะครับ คนเก่งของแม่ครับ เดี๋ยวแม่เก่งครับลูก เดี๋ยวแม่ก็เก่งข้าวสวยแม่ก็เก่งครับพอแล้วนะลูกนะ พอแล้วนะ สวยพอแล้วนะคะ โอ้ยคนเก่งของแม่ เก่งจริง คนนี้ก็เก่ง นี่ก็เก่งเก่งกันจริงๆเลยลูก ไปดีกว่า ข้าวเหนียวบอกไปดีกว่า ไปมาอยู่ใกล้แม่ดีกว่า แม่ช่วยหนูทีข้าวสวยแกล้ง เล่นหางตัวเองก็ได้ ข้าวสวยน่ารักมากๆเลยลูกทำปากดูสิเนี่ย ดูทำปากดูทำปาก น่ารักมากเลยอ่ะข้าวสวย โอ้ย FC ได้เห็นก็คงจะยิ้มหัวเราะเหมือนแม่เห็นนี่แหละ เขาอยากเล่นไงอยากเล่นกับข้าวเหนียวแต่ข้าวเหนียวอ่ะกลัว ไม่อยากเล่นกับข้าวสวย โอ้ยข้าวสวยน่ารักมากๆเลยลูก ดม เหนียวเหนียวมาเล่นกันเถอะข้าวสวยบอก มาเล่นกันเถอะเหนียว เราอยากมีเพื่อนเล่น ใช่ไหมคะ อันไหนเนี่ยมีสะบัดขา อันไหนเนี่ย <laughs> อยากมีเพื่อนเล่นหนูเล่นแรงไปใครจะเล่นกับหนูล่ะลูก อ่า หนูเล่นแรงซะขนาดนี้ใครจะเล่นกับหนู ใครจะเล่นกับหนูคะ เล่นแรงอ่ะแม่ยังเล่นไม่ไหวเลยอ่ะมือแม่มีแต่รอยแผลเลยอ่ะ แม่เล่นกับหนูแม่เป็นแผลเลยอ่ะ ตัดเล็บก็ไม่ให้ตัด ขี้โวยวายเอาแต่ใจ เด็กเอาแต่ใจ